นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิธานิโค ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายาติ สุภมัสสุ จำเดิมแต่การเสด็จดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ล่วงแล้วได้ 2,562 ปี ค่ำคืนนี้ เป็นวาระพิเศษ ที่สมณศรัทธา และมูลศรัทธาท่านทั้งหลาย ได้ปรารภเหตุ กตัญญูกตเวทิตาคุณ เพื่อทำบุญอุทิศไปถึงดวงวิญญาณของหลวงพ่อผู้เป็นครูบาอาจารย์ แห่งวัดบวกกลางของเฮานี้ ซึ่ง หลวงพ่อพระครูอดุลจันทโชติหรือว่าตุลุงแถว ตุลุงทวินจันทสโร ได้มรณภาพครบวันนี้1 ปีแห่งการมรณภาพของหลวงพ่อ จึงได้จัดทำบุญอุทิศเป็นกรณีพิเศษ ครบรอบ1 ปีแห่งการมรณภาพ ของหลวงพ่อพระครูอดุลจันทโชติอายุ 81 ปี ได้บวชในศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดชีวิต เป็นตุ๊เจ้า 61 พรรษา ในค่ำคืนนี้ จึงมีการแสดงพระธรรมเทศนาสองธรรมะ ขอศรัทธาทุกท่าน จงได้สนำจำไว้ว่าศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ล่วงแล้วได้ 2,000 เดิมที หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี รองเจ้าคณะอำเภอจอมทองผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมทอง จะเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา แต่ค่ำคืนนี้ หลวงพ่อได้นำต้น ผ้าป่า จำนวน 10,000 บาท มาร่วมทำบุญ โดยเจตนาว่าจะเอาเป็นกันเต้ สองธรรมาสก็แบ่งกึ่ง หลวงพ่อพระสุวรรณเมธีหรือตุ๊ลุงแสวงเฮา แบ่งเกิ่งแล้วถ้าตัวเก่าเตะก็จะเข้าองค์ตัวเก่า ก็เลยต้องนิมนต์อาตมาภาพกับท่านอาจารย์พระครูธีรสุตพจน์ สองสอ สอหนึ่งคือสิริวัดพันแหวน สอที่สองคือสง่า วัดผาลาดส่วนสอแสวงนั้นเอาเงินมา 10,000 บาท อีแม่ทั้งหลายคืนนี้ตุ๊ลุงแสวงเฮาหนีงานหลวงปู่เนี่ย ฮักศรัทธาสันกำแพงขนาดไหน งานหลวงปู่พระพรหมมงคลอายุ96 ปี พระเถระเต็มวัดแต่ตุ๊ลุงเฮาพระสุวรรณเมธีหลวงพ่อเจ้าคุณ ลักมา2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านอาจารย์พระครูธีระครับเตะเมินบ่ได้นะ เพราะตุ๊ลุงจะต้องปิกไป
อ๋อครับ
พระเถระมาเตะวัด จะต้องไปปูที่นอนถวายพระเถระอยู่ไหม
ครับ
วันนี้จึงมาเป็นเจ้าภาพ การเทศน์
ครับ
เพราะฉะนั้นการแสดงพระธรรมเทศนาสองธรรมาสโยมทั้งหลาย เพื่อความสะดวกของพระสงฆ์ผู้แสดง และเพื่อการรู้แจ้งของศรัทธาคนฟัง จะต้องมีการสมมุติ อาตมาภาพ ขอสมมุติพระสังฆชินวุฒิพุทธชิโนรส ปรากฏอยู่ธรรมาสซ้ายมืออาตมาภาพ วามะโตธรรมาสเนนิสินนังสมนานิ ผู้นั่งอยู่ธรรมาสซ้ายมืออาตมา ขวามือด้านหน้าของศรัทธานี้ มีนามปรากฏในพระพุทธศาสนาว่าพระครูธีรสุตพจน์ โยมศรัทธาทุกท่าน ท่านอาจารย์ท่านนี้ ไม่ใช่คนธรรมดานี่แม่เนี่ยอันนี้คือเจ้าเนี่ย วันนี้ได้เตะกับเจ้าอยู่ เจ้าในที่นี้ไม่ใช่เจ้านายฝ่ายเหนือ ไม่ใช่เจ้านายฝ่ายไหน ท่านเป็นเจ้าคือเป็นเจ้าอาวาสอยู่ เป็นตุ๊หลวง เป็นเจ้าอาวาสที่วัดผาลาดสกิทาคามี
ยังไป
ติ่นดอยสุเทพ
ไม่ใช่เจ้ามือ
<laughs> ไม่ใช่เจ้ามือไม่ใช่เจ้านายแต่เป็นเจ้าอาวาส นอกจากนั้นโยม ท่านอาจารย์ท่านนี้หลวงพ่อ พระสุวรรณเมธีตุ๊ลุงแสวงเฮาการันตีว่าเป็นพระนักเทศน์ติดดาวอยู่ไหม องค์นี้ติดถึง3 ดาวเนี่ยหลวงพ่อเจ้าคุณเนี่ย
ร้อยเอก
<laughs> ติดถึง3ดาวหนึ่งดาวที่หนึ่งคือเป็นดาวเด่น ไปเตะที่ไหน คนโตยกันเป็น ปันนะ อย่างวันนี้พอรู้ว่าท่านอาจารย์พระครูธีรสุตพจน์จะมาเตะ ก็ คนมาเสี่ยงถึงตำบล เพราะท่านมีแฟนคลับเป็นนักเตะติดดาวเป็นดาวเด่น ดาวอันที่สองคือท่านเป็นดาวค้างฟ้า ถ้าเป็นดารานี่ก็ซาวปีไปแล้วนะโยมนะ เป็นนักเตะนี่นะตั้งแต่เป็นพระหนุ่ม เกือบ30 ปีอะ
แอนครับ
<laughs> ประเดี๋ยวนี้ก็50 ปีไปเกิ่งค่อนละ แต่ยังเป็นดาวค้างฟ้าอยู่หลวงพ่อไปเตะที่ไหนคนก็ นิยมชมชื่นว่านำธรรมะพุทธเจ้ามาเผยแผ่เข้าใจง่าย ส่วนดาวอันที่สามคุณโยมจันชัย ดาวข้อนี้สำคัญดีไหม จะไปเข้าใกล้นะ เพราะท่านอาจารย์พระครูธีรสุตพจน์เป็นดาวไถ
โอ้จะอ่อน
<laughs> ดาวไถ ไม่ใช่ไถอันใดโยมไถกิเลสออกจากจิตจากใจเฮา ไม่ใช่ไถสตางค์นะ
โยมใจหาย
<laughs> คำว่าดาวไถคือท่านไถกิเลสไถความบดีออกจากตัวเฮา เมื่อท่านเทศเมื่อใด ท่านก็ไถ กิเลสออกจากจิตจากใจเฮาเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นคืนนี้ จึงสมมุติท่านอาจารย์พระครูธีรสุตพจน์เป็นพระสักกวาทยาจารย์ มีพนักงานในการถาม สยเมวาหังส่วนอาตมภาพ เป็นผู้ใหม่ในศาสนา นั่นหมายความว่าท่านพระครูธีรสุตพจน์นั้นเท่าเหลืออาตมภาพ จึงสมมุติตัวเก่าเป็นพระปรวาทยาจารย์มีพนักงานในการตอบ วันนี้ ถ้าเป็นภาษาเมืองเราคือกินหม้อ เปิ้นถามอันใดก็จะตอบอันนั้นดีไหม ถ้าเปิ้นมาถามก็ตอบแทนอยู่
นิมนต์หลวงพ่อเจ้าคุณเจ้าภาพก็ได้
นิมนต์หลวงพ่อเจ้าภาพหลวงพ่อเจ้าคุณพระสุวรรณเวทีตอบแทน แต่ตอบแทนบ่ได้นะโยมส่วนการเทศนั้นก็แบ่ง เพราะวันนี้การเทศสองการนี้หลวงพ่อเจ้าคุณพระสุวรรณเวทีท่านเตรียมมา11,000แบ่งกึ่ง
อาจารย์
ครับ
ใบแดงไม่แบ่งแต่ใบเขียวข้างหลังแบ่งได้ ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านอาจารย์พระครูครับผม
ครับ
บุญวันนี้จึงเป็นบุญพิเศษครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ
บุญพิเศษนั้น3ประการ 1เป็นบุญกตัญญู
อืม
กตัญญูต่อหลวงพ่อพระครูอดุลจันทโชติครับอาจารย์ครับ
ครับ
ที่ครบ1 ปีแห่งการมรณภาพ
ครับ
อันนี้เป็นบุญกตัญญู ตั้งหลังเอาท่านอาจารย์เป็นเรือสะเปาคำนำสู่สุคติสัมปรายภพท่านอาจารย์
ได้ไปก่อน
บ่ไปเถอะ
แต่จะต้องนั่งมาได้เจ้าแห่
ผมตัวใหญ่นั่งมาได้นะตัวน้อยเนี่ยท่านอาจารย์พระครูนั่งได้
ครับ
อันนี้เป็นสะเปาคำท่านอาจารย์
ครับผม
จะนำเอาบุญกินบุญตานเป็นบุญกตัญญู
อ๋อครับโอ้นี่
เพราะเดือน12เนี่ย
ครับ
เจ้าเหนือเขาว่าเป็นวันปล่อยผีปล่อยเปรต
อันนี้เปิ้นลวดทำบุญให้ตุ๊ลุงแล้วก็ลวดญาติมิตรพี่น้องบรรพบุรุษบรรพชนปู่ย่าตายาย
ครับอันนี้เป็นบุญกตัญญูกตัญญูถึงคนทุกคน
ครับ
บุญพิเศษอันที่สองบุญรู้รักสามัคคี
สามัคคี
สามัคคีกันมากันหมดถึงพระสงฆ์องค์เจ้า
ครับ อืม
อย่างที่บอกหลวงพ่อเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี งานหลวงปู่ทำบุญวันค่ำหลวงพ่อช่วยเสร็จเรียบร้อย6 โมงก่อน ออกจากวัดมา
ครับ
แล้วเสร็จจากนี้ตุ๊ลุงก็จะปีไปผูที่รับคำที่นอนพระเถระ ครับ
อ๋อ
อันนี้คือบุญสามัคคีท่านอาจารย์
สามัคคีครับ
สามัคคีเพราะว่าเตรียมการเตรียมงานการตึงฆราวาสญาติโยมพระสงฆ์องค์เจ้า
เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ประการที่สามท่านอาจารย์
ครับ
บุญได้หันชีวิตเฮานี้เป็นของอนิจจัง
บุญหันชีวิตเป็นอนิจจัง
เป็นอนิจจังว่าบ่มั่นบ่เตี้ยง บอกว่าตุสงฆ์องค์เจ้า อย่างตำบลเฮาเนี่ย พระมหาเถระวัดหัวกลางเฮาก็มรณภาพ
ครับ
หลวงปู่วัดยะพายเฮาก็มรณภาพ
ครับ
บอกว่าพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นอนิจจังเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ ขอให้โยมได้บุญพิเศษ3ประการ 1บุญกตัญญู 2บุญรู้รักสามัคคี 3บุญได้หันชีวิตเฮานี้เป็นของอนิจจังบ่มั่นบ่เที่ยง อันนี้คือเป็นบุญพิเศษที่เฮามาร่วมกันวันนี้เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์พระครูธีรสุตพจน์ เปิ้นจะได้นำเอาธรรมะ มาสนทนาพอสมควรแก่เวลาวันนี้ ถามมาอย่างได้โลดโยม ยกเว้นข้อเดียวห้ามถาม
อ้าว
อาจารย์ห้ามถามนะ
เป็นอย่างครับ
ห้ามถามว่าพระอุลตร้าแมนมีแต่ก่อน ไอ้พระที่เพื่อเอาหัวพระพุทธเจ้าไปใส่ การ์ตูนอะไรเนี่ย
เออ
อันนี้ตอบมาได้
ตอบไม่ได้
เพราะมันเป็นพระวัด
ครับ
ครับทัสมาสาธโวด้วยเหตุนี้ศรัทธาทุ ทุกท่านขอน้อมตั้งจิตตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมเทศนา ขออากาศราธนาท่านอาจารย์พระครูธีรสุตพจน์ได้นำเอาบทบาทธรรมะพระพุทธเจ้ามาแสดงณโอกาสบัดนี้ครับ
ทักขิณาโตธัมมาสเนนิสินนังสัมมนามิ วาระณโอกาสบัดนี้เก้ากับผมอาตมาภาพ ได้รับสมมุติจากพระสังฆชินบุตรพุทธชิโนรส ที่นั่งอยู่ตั้งธรรมาสน์ขวามืออาตมา ต่อหน้าญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่กำลังพูดจบลงไป ท่านองค์นี้เป็นพระหนุ่มรูปงามนามเพราะ เหมาะที่จะเป็นพระเอกลิเกอย่างยิ่ง ท่านมีนามกรว่าดวงจันทร์ แต่ปัจจุบันชื่อดวงจันทร์ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่า นามใหม่ของท่านได้รับพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ให้นามพระราชทานเป็นว่าราชทินนาม ว่าพระครูสิริปริยัตยานุศาสตร์
ครับ
ครับ และยังบปโยมมีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่ในอำเภอ แม่แจ่ม นั่นหมด อันนี้ถ้าเป็นฆราวาสนี่เป็นปลัดอำเภอโยม แต่นี่เป็นทุเจ้าเพื่อนน้องว่ารองเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม ไปข้าได้สิ้นแม่แจ่มข้าได้ถั่วเน่าแคบจิ๊บโอนี่สั่งได้ และยังบอกปอโยม เป็นทุเจ้าที่รวยเพราะอยู่ใกล้กาดประตูเชียงใหม่ เรื่องอาหารการกินบ่ต้องห่วงอีบอกเตียวออกวัดมาประมาณ19อาหารเต็มเพียบ นะไปข้าได้ไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มสั่งได้ องค์นี้เป็นตัวแทน และภัยเจ็บป่วยเมื่อยก็เข้าวัดได้โยม เปิ้นมีนวดแผนโบราณนะ ยังบอกพอเป็นเศรษฐีเงินกู้โดยอีบอก ถามว่าหูได้ไงว่าเป็นเศรษฐีเงินกู้ถ้าโยมเตียวเข้าวัดพันแหวนนะ โยมจะได้ยินนกกระแก่เป็นลูกน้องมันหรอก กู้ กู้ จวนกู้ลิกๆอ่ะ นั้นเป็นทุเจ้าที่รวย แล้วยังบอกพอ